กรมสอบสวนคดีพิเศษประสานให้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญเข้าชี้แจงกรณีการครอบครองรถโบราณในสัปดาห์นี้ค่ะขณะที่การตรวจสอบรถจดประกอบทั่วประเทศที่อยู่ในการดูแลของกรมสอบสวนคดีพิเศษมาหลายปีวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เรียกเจ็ดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาหารือค่ะ ตัวแทนจากกรมสอบสวนคดีพิเศษกรมสรรพสามิตกรมศุลกากรกรมสรรพากรกรมการขนส่งทางบกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งหมดเจ็ดหน่วยงานเข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามเร่งรัดกรณีขบวนการจัดทำรถยนต์จดประกอบเกือบ หกพัน คันที่ค้างการตรวจสอบมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะโดยมีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธาน รายงานที่ประชุมพบรถจดประกอบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีจำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คัน ซึ่งพลเอกไพบูลย์สั่งการให้กรมการขนส่งทางบกไปตรวจสอบยืนยันตัวเลขที่ชัดเจนอีกครั้งเพื่อนำส่งบัญชีหมายเลขเครื่องยนต์และตัวถังของรถแต่ละคันให้กับ DSI เพื่อส่งต่อข้อมูลของรถแต่ละคันให้กับกรมศุลกากรเพื่อตรวจสอบว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ หลังตรวจสอบได้แบ่งรถออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันค่ะกลุ่มแรกเป็นรถที่มีความผิดแน่นอนทางกรมศุลกากรจะเรียกเก็บภาษีย้อนหลังส่วนเรื่องคดีอาญาที่จะส่งต่อมาให้กับ DSI ส่วนรถที่ต้องสงสัยว่าอาจจะผิด DSI จะตรวจสอบรายละเอียดในเชิงลึกอีกครั้งหากการตรวจสอบพบว่าถูกก็จะคืนรถให้กับเจ้าของหากเข้าข่ายความผิดจะถูกดำเนินคดีทางอาญาและเรียกเก็บภาษีย้อนหลังค่ะ โดยพลเอกไพบูลย์ย้ำให้ตรวจสอบทั้งหมดให้แล้วเสร็จภายในสิบเดือนหรือว่าจนถึงเดือนธันวาคม ด้านพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ DSI ได้ส่งรถให้กรมศุลกากรตรวจสอบจำนวน ห้าร้อย คันซึ่งมีการตรวจสอบไปแล้ว สามร้อยสามสิบเก้า คันและพบว่ามี แปด คันเข้าข่ายความผิดซึ่งกรมศุลกากรได้ส่งเรื่องกลับมาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดีแล้ว ส่วนความคืบหน้ากรณีการตรวจสอบรถยนต์ Mercedes-Benz ของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือสมเด็จช่วงพนักงานสอบสวนได้ส่งหนังสือนัดหมายเพื่อนัดการสอบสวนเพิ่มเติมภายในสัปดาห์นี้ค่ะ